ฮอดฮอดบ้านเฮาแล้วเด้อนี่เด้อ บ้านจานบ้านจานกำลังสิข้ามท่าข้ามท่าเมือบ้านเฮาเมือเมือเมืองมนนะ นี่ก็คือรถที่เฮานั่ง นี่ก็คือท่าท่า อ่า น้ำโขงนะ นี่คือน้ำของนะ น้ำของนะ นี่คือรถที่เขาจะข้ามเรือนะก็สิมีงัวมีหยังจัก อันนี้คือท่าเรือเด้อนี่ท่าเรือท่าเรืออันสิข้ามเมือบ้านเฮาเด้นี่ป๊าดน้ำโขงคือใหญ่ดีแท้วะบ่ได้มาบ้านสี่ปีแล้วโอ้ป๊าดพู้นเบิ่ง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 ที่จริงมันบ่แม่นท่าบ้านเฮานี่ท่าบ้านเฮามันสิอยู่อั่นพู้นอยู่พู้นอยู่ไปอีกนี่มันมันข้ามอีกท่าหนึ่ง
ลงไปไกลแล้วลูกมันจะตกนะหัวก็สิส้นอยู่นะ
โอ้หม้องนี้เป็นตาข้ามกว่ามือเมืองใหม่อยู่เดะนี่
เออ มันอันนี้มันต้องสบาย
เมืองใหม่รถซันเฮ็ดแก๊กแซกอยู่
มันสั้นนะมันรถตู้ลงบ่ได้ดอกรถตู้มันอันนั้นเด้มันตามมันก็ขูดไปเด้เขาบ่ให้ตกแต่งแต่มัวปีใหม่ฉันเอาบ่ตกแต่งแต่
เนาะ คิดฮอดบ้านอยู่โอ้แต่สี่ปีนี่บ่ได้มาโอ้
คอยคือการสี่ปีห้าปี
คาโควิด <laughs> คาโรคนี่ เราจะ
อย่าลงไป